ในตอนนี้มีชื่อว่าการเพิ่มน้ำหนักให้กับใบหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทำการทำซ้ำ layer ภาพบุคคลขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วคุณก็ไปที่ ฟิลเตอร์นะครับ เลือก Camera Raw Filter หรือว่าใช้ Key Control Shift A ใน Windows หรือว่า Command Shift A ใน Mac ก็จะปรากฏแผงควบคุมนะครับ หรือว่าเป็นปลั๊กอินนั่นแหละ ใครที่ใช้ Lightroom Classic ก็คงจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เคล็ดลับคืออะไรนะครับ เคล็ดลับคือให้คุณปรับ texture ไปที่-100 และ clarity ไปที่บวก100 แล้วกดตกลง แค่นี้เองครับ ได้แล้วนะฮะ แต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ให้คุณกด Option Key ใน Mac หรือว่า Alternate Key ใน Windows ค้างไว้ จากนั้นคลิกที่ Add Layer Mask นะครับ เอฟเฟกต์เมื่อกี้ก็จะถูกปิดไปด้วยการใช้ Mask สีดำ ถ้าเป็นสีขาวมันจะแสดงนะครับ ให้คุณกลับมาคลิกที่ Layer Thumbnail ตรงนี้ แล้วไปที่ Select จากนั้นเลือก Color Range นะครับ ตรง Select เนี่ย ให้คุณเลือกที่ Skin Tones นะครับ ก็จะได้ค่าที่เป็นการเลือกแทนที่ด้วยสีขาวบริเวณผิวนะครับ ปรับค่า Fuzziness ให้ทำเครื่องหมายถูกที่ Detect Face นะครับ ก็จะเป็นการระบุตัวตนของบุคคลนะครับ ส่วนใบหน้ามากยิ่งขึ้นนะ กดโอเค เราก็จะได้พื้นที่ใบหน้าทั้งหมด ทีนี้ส่วนที่เราอยากให้น้ำหนักมันเพิ่มนะครับ กลับมาคลิกที่ Mask ดำอีกครั้งหนึ่ง แล้วใช้พู่กันสีขาวเนี่ยทำการระบายลงไป เพราะเราเลือกพื้นที่ใบหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วไง ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกลัวการระบายเลอะอีกต่อไปนะครับ เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เสร็จแล้วคุณก็กด Command D นะครับ เพื่อทำการยกเลิกพื้นที่เลือกเมื่อกี้นะฮะ ดูนะครับ อันนี้ before นะครับ นี่ after ถ้าอยากลดผลความแรงเอฟเฟกต์ไปที่ opacity แล้วลดลง เทคนิคนี้ใช้ได้ดีกับภาพถ่ายบุคคลที่แสงค่อนข้างแบน แต่เนื่องจากภาพนี้เนี่ยแสงจ้านะครับ แสงแข็ง ดูที่มุมขวาสินะครับ มันก็เลยดูโอเวอร์เกินไป ใครที่อยากให้ภาพน่าสนใจก็ใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ